สวัสดีครับชาวเมนเอ็มไทยครับวันนี้นะครับผมผมเทรนเนอร์กบนะครับจาก True Fitness นะครับผม วันนี้เราจะมาสาธิตในส่วนของการออกกำลังกายอย่างถูกต้องและถูกวิธีหลังจากที่ต้องการดูแลสุขภาพหลังจากที่ไปปาร์ตี้มานะครับผม ทำไมถึงต้องเป็นในดูแลในกลุ่มนี้นะครับผมเพราะว่าร่างกายของเราครับหลังจากที่เราไปปาร์ตี้มาเราจะมีการบวมน้ำบวมไขมันในในจุดนี้นะครับค่อนข้างเยอะนะครับผมและจุดที่สำคัญก็คือกลุ่มของหน้าท้องของเราครับวันนี้กบเลยจะมาสาธิตในการออกกำลังกายอย่างถูกต้องถูกวิธีนะครับ เกี่ยวกับในกลุ่มของ core body และหน้าท้องและซิกแพคที่สวยงามของเรานะครับผมให้ถูกต้องและถูกวิธีครับเดี๋ยวเราไปที่ท่าแรกกันเลยนะครับผม ในกลุ่มของท่าแรกเรานะครับผมท่านี้จะดูเราดูแลกันง่ายๆนะครับผมโดยเรามีแบบแค่สั้นๆนะครับผมโดยการเรานอนเรียบกับพื้นนะครับผมตั้งหัวเข่านะครับสี่สิบห้าองศานะครับผม นะครับผมหลังจากนั้นเราก็ การ control ในช่วงช่วงแขนมาครับ ขึ้นมาช้านะครับผมล็อกในส่วนของหน้าท้องด้านบนนะครับ control muscle ครับลงช้า ขึ้นมาหายใจออกนะครับ ลงไปหายใจเข้านะครับ ขึ้นมาพร้อมหายใจออกนะครับ ลงไปหายใจเข้านะครับผม ทำนี้สักห้าครั้งนะครับผมโอเคพอ เดี๋ยวเรามาลองดูทำง่ายๆนะครับสักสิบครั้งนะครับผมในท่าแรกนะครับ เราจะสรุปในท่าของจุดนี้นะครับผมในส่วนของกล้ามเนื้อหน้าท้องด้านบนนะครับผมง่ายๆนะครับผม นี่คือท่าสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาพบกันอีกทีนะครับกับเมนเอ็มไทยสวัสดีครับ